เช
ในแกน
เค
ครั้งแรกไอ้สัตว์ มัน
ครั้งแรกเหมือนกัน ดีใจว่า
ทำเป็นร้องกันมึงอย่าแพ้ห้าศูนย์กันละกัน
อะไรประมาณนั้นพี่ ไป A
ตอนกี้
ชิบหาย
ให้หมด A ให้หมด
ยังโชว์หล่อ
A ให้หมด
ตอนกี้ยังโชว์หล่ออยู่เลย เด็กสามสองตาติด ไปแล้วกูวิ่ง
เปิดให้ A ให้หมดนะกลางให้หมดนะ
ไปให้หมดเลย
ก็หลุดหมามา
เดี๋ยวกูวางเก็บเคมอนดักหลังเอง ไปให้หมดไปให้หมด ไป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 เคมอนดักหลังแล้ว
วาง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 
ระเบิดกบระเบิดมีระเบิดกดตรงประตูต รงกระจกอ่ะ
ได้ตัวเว้ย
อ้าวเฮีย
อยู่ไหนก็บอกกันด้วยดิ
กูขอยิงมั่งไอ้สัตว์
เชดเค
เขาอ่อนให้เราหรือเปล่า
พี่พล
ได้วินด้วยแหละตู้หู
หืม
พี่ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่าย
คนเขาไม่คบคนหนึ่ง
ผมก็ถ่าย
เฮ้ยย้ำย้ำจุดเดิมย้ำจุดเดิมก่อนวิ่งเร็วๆวิ่งเร็ว
รีได้นะ
ระวังตัดระวังตัด
โอ้โหโหดว่ะ
เคโมตรงเอน่ะของกูเอง
ระวังหลังระวังหลัง
ดูหลังให้อยู่ดูหลังให้อยู่เข้าไปก่อนเลย
ไม่ใช่ครับพี่หลัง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 
โอ้โห กระจก กระจกกระจกสุดวางตาย
บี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 วางวาง
ๆเ
เอ้ย
เคมอกูทำงานทุกลูกเลย
โคตรโหดอ่ะโคตรโหดอ่ะ
เปลี่ยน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 ชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
ไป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 ดีไปดี ไม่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 ต้องไปวัดนะวัดนี่คือเสียเปรียบอ่ะ
เขาฝีมือเหนือกว่าอยู่แล้ว ทีมแข่ง
ตัดตัวตัดตัว
ตอบไปเหี้ย ไอ้บอลมึงเอาออฟมาดิ
บอลมานี่บอลมาเลยมาเข้ายาวเลยบอลเข้ายาว ไอ้บอลไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยเท่
ติดตกเสา
ไอ้เออ
คุณวิ่งชนเสาทำไม
บอลบอลขึ้นหลุมไปเลยบอล
เข้ายาวตัวเข้ายาวตัว
ระเบิดเขาก็นี้
ทีตัวแดงตัวรอ
เข้ายาวตัวนึง
แอลตัว
เข้าไปแล้วต้าเข้าไปแล้ว
สวยก็
โอ้โหเยอะ
เวน ไปเถอะหนีเถอะ
ดักรอเลย
เดือด
เฮ้ยได้สองวินก็เฟี้ยวแล้ว
ไอ้มันชิ้นเล็กอ่ะไอ้ที่มันชิ้นเล็กอ่ะมันไม่ค่อยมันอ่ะ
เบส
เข้าไหนเนี่ยเข้าไหนเนี่ย
เอกู
ค่อยๆเจาะก็ได้พี่เป็นหัวหน้าแคมป์ที่ต้องสั่งดิ
โอ้มึงเชื่อกูกันเนี่ยกูไม่เห็นมีใครเชื่อกูเลย
ผมเชื่อพี่
ก็ห้องกลางนี่ห้องกลางห้องกลางมาเลย
เอเอลที่อันนี้นั่งเลยจ้ะ
มาหลังเอมา เพื่อนเข้าหลังเอแล้วไป
หลังเอตัดหลังเอตัดเจ็บเจ็บหลังเอตัดเจ็บ
บอลกูไม่เอาละ ตาหน้าเอวันเดิมเนี่ย
พี่ฝนตัดพี่ฝนเจ็บตัวนึง
โอ้โหมันแอบไม่เห็น
มาเลย
ขวามือมา
เข้าเอมันจะง่ายกว่านี้เนี่ย ที่วางเกมบอลดักหลายๆจุดดี ขวาทั้งขวา
สวย
ข้างทางเขียวเนี่ยข้างทางเขียวตัวนึง
หลังเอมา
ไปแล้ว ระวังหลังมาอีกตัวน่ะ
ปล่อยเขาเล่นปล่อยเขาเล่นนะ
โอ้โห ไม่เอาละเอไวเหมือนเดิม
เดี๋ยวมันได้ผลนะถ้าเจาะได้ ต้องรีบวางด้วยเดี๋ยวกูเปิดให้
เดี๋ยวกันหลังให้ไปให้หมดเลย
ต้องรีบวางก็ได้แค่คุมให้ได้พอแค่คุมแล้วก็มีสิทธิ์ ไปยิงถังเขาอีกนึง
เฮ้ยไม่มีใครตามกูเลย
กูตามมาแล้วแต่ไอ้เหี้ยเออแม่ง
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
สวย
พี่กันหลังอยู่
บอลเมื่อกี้มึงช้ามากไอ้สัส
ไปบอลบนบอลเปิดบอลเปิด
บอกให้วิ่งตาม
อืมไม่เปิดอีก
มึงอยู่ช้าหลังเนี่ยเข้า
หลังวางเคมอลไปสองลูกมาเข้ามาสิ
มาอีกตัวแล้วเพื่อน
โอ้โหแม่งมาจากบ้านเลย
มึงแรงน้อยยังวะ
เอไวๆอ่ะเข้าใจคำว่าไวๆไหม
เข้าใจครับ
เราเข้าเอแล้วเรา
เอไวไม่ได้เอไวไม่ได้เอไวไม่ได้แล้วเอไวไม่ได้แล้ว
วางเคมอไว้ตรงประตูให้มันเข้าหลังเอไม่ได้
ตัดชัวร์ตัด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 
อ่านะเราไม่เราไม่แม่นกันอ่ะ
เอว่างเอว่างเอว่าง อยู่หน้าเอสอง
ห้องกลางไอ้ที่เอ้ย
แม่งมันวาร์ปได้ตัวหนึ่งนะกูยิงไม่โดน
เอ้าไม่เห็น ห้องกลางอะตัวนึง
หัว เน็ตนี่
ไปข้างล่างไง
สามคือมาแล้ว อีกตัว
มาไอ้เหี้ยแม่งวาร์ปเออ
ตัววัดตายแล้ว
เอาดิเอาดิ
ตัวนี้โผล่
เอา
บอกเวลาไปด้วย
กูให้มึงห้าสิบทูเลยสัตว์
อ๋อ
เอ๊ะตอนกูยังไม่ไม่เห็นจ่ายสักทีเลย
เอายังไม่วางเหรอ
เออแล้วเมื่อกี้อะเมื่อกี้ผมเก็บสามทั้งสองรอบอ่ะ มันโดนนั่งหนึ่งค่ะ มันจะถ่วงเวลาเนี่ย
หลุดแล้วคนนึง
มันถ่วงเวลาต้องรีบวาง
วาง
ก้มเอา ก้มก้มก้ม
ยืน ยืนมันยืนอยู่ โดดลงปะวะ
Bomb has been planted.
มันก้มมาแล้วก้มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้
โอ้โห
ยนิดเดียว
เท่าไหร่วะ
ไม่รู้ไม่เห็นนะบั๊กอยู่
ไม่รู้
Bomb defused.
แม่ง
Mission fail.
ไปได้ฝั่งมึงก็โอนแล้ว
ออกไปแล้วคนหนึ่งอ่ะ
ไปห้องกลางไหม
ไอ้ระวังเธอมองห้องกลางเดี๋ยวเข้าไปนี่
ยาวยาวมาแล้วยาวเข้ามาแล้วผ่านแล้วแล้ว
โอ้ยตอนมันตรงกลาง
Helmet protection.
อื้อหือห้องแอล
ซีเรียสเลย
ป้ากลับมาหากู ป้ากลับมาหากูป้า ตามอยู่นี่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ห้องกลางห้องกลาง สองตัวเลยห้องกลาง
มันใช้โปรแกรมมันใช้มาโครป่าวะ
กูว่า
หลังป้าสองตัว
ไม่รู้เลย
สับบ่อยยัง
Blue team win.
เฮโต
ไม่เหรอ
<laughs> เฮ้ยหลับ
ตัดเลย
กูนอนหลับอยู่ของเล่นอะไรอีกถึงหลับได้ไงบ้า
เล่นกดสตาร์โฮสหลับอยู่เหรอ
มึงเก่งมากเลยเนี่ยเล่นไปหลับไปได้อะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยหลังเล่นเราจะสวดมนต์ไปได้เลย
เดี๋ยวกูจับเห็บหมาการทำงานน่ะ
เห็ดหมาลูกสีทองทองแม่งมันวางไม่เนียนอ่ะมันต้องลูกสีดำๆ
เดี๋ยวดูท่านให้
ไอ้ด่านนี้เนียนนะบอกเลยดูด่านนี้ดิ
เฮ้ยแค่นั้นวะ
พี่ พี่เบสแลกปืนกับผมหน่อยไม่ต้อง ไม่ต้องละไม่ใช่ เต้ แลกปืนหน่อยแลกปืนหน่อย แหม
เชื่อใครเดิน
ไม่มีกูยิงไปงั้นแหละ
โอ้ยเหี้ย
ยาวสาม
โอ้โหเอเจนสอง แม่มีดเลย
โอ้โห
ซองเยอะจริงๆระเบิด
ตาย
มันเล่นมาโคได้ด้วยเหรอสตาร์โน
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
กูว่าชัวร์มาโค
ตียาวมาอีกแล้ว โอ้ยใจแฮมเมอร์โอ้โห ไม่ได้ด้วยเหรอ
แตกวะ อือหือ
โอ้ยใครปักใครปักวะน่ะเสียจัด โอ้โหซูดโอ้โหไอ้บอล
เอาให้หมดนะเอาให้หมดนะ
อยากเล่นอ่ะอยากเล่นแจ็คแฮมเมอร์อะ
ไอ้บนสองบนสอง
เจ็บแล้วตัวนึง
โอ้โห
ห้องลับอ่ะห้องลับ
มันมาสามแยกแน่ ไม่ยิงกูตำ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 
มาแล้ว
เอเทนเอเทน กลัวโดด
โอ้แม่งเป่าแม่ง
บีบักตัวนึงน่ะเห็นอยู่น่ะ เอแทนตัวบีบักตัวครับ
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงเร็วเร็ว
นาเอนาเอช่วยเพื่อนเร็ว
เร็ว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 ขอวินนึงขอวินนึง
เอแทนแล้วเปล่า
ไปแล้วโยกเอโยกบีแล้วเนี่ย
อ้าวนึกว่าเหลือตัวเดียวก็ดูแต่ตา เบอร์เอเเอเอ
เอเทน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 
เอเอ
เอ๊ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เด็กมันเอาเด็กมันเอา
เสียเที่ยวจากนี้กูจะไม่ติดตามต่อไป
แหมถ้าไปพูดกูเห็นมึงพูดตาทอตาทอ
เอาเหี้ยเอ้ยปาระเบิด
พี่พี่ดูเคมอผมปักอยู่ตรงแท่นนะ
เฮ้ยยาวมา ต้องมาห้องรับได้ไงเนี่ย
ไม่รู้มันวิ่งมาสามแยกไม่มีคนดูเมื่อกี้อ่ะ
เล่นอะไรกันเนี่ย
สไนที่สามแยก
ขัดจริง ดีนะดีนะ
Protection.
เฮ้ยฟังหน่อยดิบอม
คุยเหอะขา
Bomb has been planted.
เลือดเหลือหนึ่ง
สามแยกเมื่อกี้ใครดีครับ
ไม่มีพี่ไปอยู่เอเทนอยู่
ไปเร็วๆกันหน่อยดี
ไม่รู้ไปไหนกันหมด
ไม่ด่ากันไม่ด่ากันเบสใจเย็น
อ้าวเฮ้ยแล้วพี่ไม่ไปรีอ่ะ เฮ้ยมานอนอยู่เนี่ย
ใครเข้าโอ้โห
เอเทนมาสองอ่ะ มันเอาคุณแล้วเนี่ย เอเทนเอเทน
ยาสนายอย่าไปโผล่นะครับ
โอ้อะไรวะ
มันเนี่ยแหลกหรือว่าเราแหลกเนี่ย
เออตอนนี้กูแหลกมากเลยเป็นไรวะ
มันวิ่งแต่ละคนวิ่งกระตุกเข้ามา
กล้วยกูค้าง โอเคเอาให้อยู่เบส
โอ้โหมึง เอไกล
สามแยกป่ะ
เอไกลตัวนึง
ยาวพี่คน
เอไกลเอไกล
ไปไกลไปไกล
ปล่อยมันเล่นไป
พี่โดดแทนปุ๊บมันยิงเลย ไม่เอไกลก็เอแทนนะ
อย่าไปสู้สนะ พอเวลารอให้มันวาง
มันอาจจะเปลี่ยนปืนก็ได้
มันเก็บปืนเพื่อนมันเหรอ
ยังอยู่เอแทนอยู่เลยนะ
เฮ้ยอยู่สไนอยู่สไนอยู่เบส
รอรอรอ ซ้ายหน่อยให้เห็น
เติมซ้ายหน่อยนึก
เออจะดูให้
เออเออโอเคโอเคแท่นอยู่แท่นอยู่มันเล็งอยู่มันรอ
รอเฉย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  เฉยเฉยเฉย มันเปลี่ยนไปซองแล้ว
เห็นละบอมมาเบส
มันไปเอไกลแล้ว
ไปแล้วเบส
เอ้ยยังอยู่เอแทน
มาแล้วมาแล้วเบสเบสเอาไปเบสเอาไปไว้
มาแล้วแล้วยิงยิงยิง ช้าไป เยี่ยม
หวยหลุดเฉยไอ้สัส
ถ้ามึงให้ถ้ามึงทำได้แบบนี้มึงเอาตะเวนมามึง
โอตะเรียเมียงปะตะเรียเมียงปะ
สามแยกเร็วๆหน่อยดิสามแยกอ่ะ
สามแยกอีกแล้วเฮีย
ท่านสาม
สี่ จะดาวหนึ่งสามแยกแล้ว
สาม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 พี่โดดเลยพี่พลโดด อะไร
Bomb has been planted.
ไหนวะ
ไปไหน เอออยู่บนเนี่ย
สามแยกอ่ะเฮ้ย
เอ้าพี่อยู่เอเทน
ไอ้เท่มึงกลับมาเร็วๆดิไม่ต้องเอาไปวางแล้ว
พี่เล่นเอเทนอยู่ ไม่ทำอะไรวะ
เฮ้ยกูไปแล้วไม่เล่นมากไอ้สัตว์ ไป ดูหนังโป๊ก่อน
สามแยกสามแยกเข้า
เจริญพรนะโยม
โอ้โห
อืมโคตรแม่น
สามแยกสไน
Bomb has been planted.
อ่าเบส อะไรเหลืองๆอ่ะเบส แผ่นตัว
ไปเลยมันเติมสูง
โดนไอ้สัตว์
ทำใน
โอ้โห
มาแล้ว
แทนนั่งเก็บแล้วอ่ะ
สามแยกถูกทำเกมเสียเลยนะ
อืม
สามแยกอีกแล้ว
สามแยกบุกมาแล้วยากมาแล้วยากมาแล้ว ไปวอร์มาแล้ว
เอเทนเอเทนมา
เอ็มอเอ้ยไม่ใช่ดิสามแยก
เอ้ามีบัก
โอ้โหมันปาระเบิดรอกูเลย
Red team win.
มันบุกมาอย่างไว
พอแล้วมั้ง
โคตรโหดอ่ะ เร็วนี่มาแล้วคนนึง
อ่าเจมส์กูมาแล้ว